ทุกคนมีมุมมองชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เผชิญชีวิตไม่เหมือนกัน กำลังใจในการต้านทานสิ่งต่างๆที่ถาโถมลงมาย่อมไม่เท่ากัน ฉะนั้น ท่านเห็นแล้ว อย่าเพิ่งไปตัดสินใคร ได้ยินแล้ว ได้ฟังแล้ว อย่าเพิ่งไปตัดสินใคร คิดแล้ว ตรึกตรองแล้ว อย่าเพิ่งไปตัดสินใคร เพราะสิ่งที่เราตัดสินเขา มันคือสิ่งที่เราคิดเอาเองจากตรรกะเราทั้งสิ้น ว่าเขาเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างโน้น ทุกเหตุผลมาจากเรา เกิดจากเรา แล้วเอาอารมณ์ร้ายๆชั่วๆของเราครอบงำเขาด้วยอคติแห่งเราทั้งนั้น มันเป็นอาการภาวะของเรา ที่เกิดจากการไปตัดสินเขาและใครๆที่เราเป็น ไม่ใช่เขาเป็น รู้บ้างไหม อาจไม่ถูกอะไรเลยก็ได้ จากเราในสิ่งที่เห็น ที่ฟัง ที่คิด ที่ตรึก ที่ตรองดีแล้วจากเรา อาจไม่ถูกเลย ในการตัดสินเขา ที่ดูว่าถูก มันเกิดจากเราให้ค่าตนเองล้วนๆ ว่าเขาและใครๆเป็นกันอย่างที่เราตัดสิน พอใจมันลงว่าใครๆและเขาเป็นกัน อคติมันก็เกิดได้ มันก็ไหลไปในทางไม่ชอบใจ ไม่สบายใจ ทุกข์ใจ อึดอัดทุรนทุรายอะไรก็ว่ากันไปตามเหตุตามผลของตัวเอง ถ้าทัศนคติเกิด ตรงกับสัญญาดีๆที่ตนมี มันก็จะไหลไปในทางที่ชอบใจ พอใจ อิ่มใจ สุขใจ เบิกบานใจ ก็ว่ากันไปตามเหตุตามผลของตัวเอง เพราะเหตุแห่งคนเราไม่ได้เข้ามาพิจารณาตรงนี้ เราจึงเห็นว่าสิ่งที่ผ่านมาทางตาหูสมอง คือเห็น ได้ยิน และความคิด มันคือความเห็นถูกของตัวเรา โดยไม่รู้ว่ามันคือการเห็นผิด ที่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากการให้ค่าจากตัวของเรา เมื่อไม่รู้ มันก็จะหลงและไหลไปในกระแสที่เกิดจากเราคิดว่าเราถูก เมื่อเราถูก เราก็จะมองคนอื่นผิดทันทีจากที่เห็น ที่ได้ยิน และที่คิด ที่ผ่านทางตาหูสมองเวลาเกิดการผัสสะ ผัสสะแล้วถูกใจมันก็ถูก แต่เราไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่มันถูกใจเรา เรียกว่ามันไม่ผิดไปจากสัญญาเรา เราเลยเข้าใจว่ามันถูก ผัสสะแล้วไม่ถูกใจมันก็ถูก แต่เราไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่ไม่ถูกใจเรา เรียกว่ามันผิดไปจากสัญญาเรา เราก็เลยให้ค่าว่ามันผิด ทั้งถูกใจและไม่ถูกใจ มันเกิดจากการที่เราให้ค่าทั้งนั้น และการให้ค่านี้นี่แหละ เราจึงเอามาเป็นเราเป็น และเราก็เอาความที่เราเป็นนี่แหละ ไปครอบงำคนอื่นด้วย อันเกิดมาจากการตัดสินใจของเราเองในการให้ค่า มนุษย์ที่มีจิตใจสูง โทษตัวเราก่อนที่จะไปโทษคนอื่น การโทษคนอื่น เกิดจากสันดานตนที่ไปให้ค่าคนอื่นทั้งหลาย เพื่อให้ได้ตามใจตน ตามสัญญาใจของตนที่ตนให้ค่าในการตัดสินใจออกไป โดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง